สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเลยนะครับ เข้าสู่ Channel V Thailand I am Siam by เอช ที ซี นะครับ และวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยออกมาฉลองปีใหม่กันนอกสตูดิโอ V Spot ของเรานะครับ มาพบกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับเป็นพี่ชายใจดีของครอบครัว Channel V Thailand ของเราฮะ แต่ข่าวมาล่าสุดครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าพี่ชายคนนี้เนี่ยกลายเป็นหัวหน้าแก๊งไปแล้ว นี่ที่สำคัญเนี่ยนะครับมีสมาชิกในแก๊งเนี่ยนะครับเยอะมาก เยอะมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับผมเออเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าทำไมนะฮะหลาย ๆ คนถึงอยากจะเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับพี่ชายคนนี้ครับ ขอต้อนรับพี่เบิร์ดThongchai แม็กอินไต
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับพี่เบิร์ดครับสบายดีนะครับผมพี่เบิร์ดครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ กูดเก๋ครับ
กูดเก๋เลยนะฮะ
ครับ
วันนี้พี่เบิร์ดกลายเป็นหัวหน้าแก๊งไปแล้วเพราะว่าจะพาทุกๆคนได้มาสนุกสนานกัน
อาสาสนุก
อาสาสนุกกันแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกัน ตอนนี้ต้อง เรียกว่ามาคุยกันให้หายคิดถึงก่อนพี่เพราะว่าพี่เนี่ยนะครับไม่ได้มาเขาเรียกว่าเอ่อให้
อ่ะว่ามา ท่านผู้ชมครับ
I am Siam
นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับท่านผู้ชมนี่มันโกหกเรา มันโกหกเรา นี่
วงการมายาอย่างนี้นิดนึง
<laughs> มันใจจริงๆ
นิดนึงนิดนึง เพราะว่า I am Siam ไม่ได้มาคุยกับพี่เนี่ยนะครับ
ครับมันจะเอามือเข้าไปใน หน้าผากมันได้ด้วยนะครับเลยฟืดอย่างเงี้ย
โอเคพี่นะอ่ะ ได้ยังพี่จะจะเอาส่วนไหนพี่ จะเอาส่วนไหน
อืม
เออ
มันเยอะครับ
สามปีแล้วพี่
อืม
สามปีแล้ว
ครับ
เราไม่ได้มาเจอเจอกันใน I am Siam อย่างเป็นทางการนะครับวันนี้แบบก็เลยก็ต้องขอบคุณมากที่พี่เนี่ยนะครับให้เราชาว
อืม เออใช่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  ใช่
I am Siam ได้มาคุยกัน
ไม่เป็นไรเลยครับ
ฉลองปีใหม่กัน
ครอบครัวเดียวกัน
Happy New Year กัน
โตมาด้วยกันอ
เอ อื
ม
ทั่วประเทศเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่คิดถึงนะครับคิดถึงแฟนๆ
นะครับ
Channel V ด้วยครับ
เย่อ่ะล่าสุดเนี่ยนะครับจำได้ว่าโอ้โหเมื่อวันที่สามมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
Flashback ปึ้ง
อัลบั้ม Simply Bird นี่ตอนนั้นเรามาคุยกันเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นยังใช้รถไฟหัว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 รถจักรอยู่ป่ะพูนพูนอารัมปรากฏมาก็อย่างเงี้ย
ไม่ใช่สมัยโอชินพี่ <laughs> แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมจำได้และพี่ก็ต้องจำได้แน่นอน
ครับ
บังคับจำได้อะพี่
เออเอาว่าเอาเอาว่าพี่จำได้แล้วกันเรื่องอะไร
V Award คราวที่แล้ว
โอ้จร
แบบเบิร์ดิเบิร์ดไทยประดิษฐ์ได้รับรางวัล
ง อุ้ยแต่งตัวสุดแดดมากท่านผู้ชมครับโอ้โหข้างบนเป็นอีกอย่างข้างล่างเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เขาไทยประ
คล้ายๆคล้ายๆเบิร์ดวันนี้เลย
เออเขาไทยประดิษฐ์ไงพี่เราก็ต้องต้องไทยๆกันนิดนึง
อืม ใช่ใช่
และคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดเนี่ยถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทย
อืม
อ่าอยากจะให้พี่พูดถึงรางวัลไทยประดิษฐ์ที่วันนั้นพี่ได้ไป
เมื่อกี้กำลังพูดพูดอยู่เอ๊ะหรือ หรือว่ามันเป็นอะไรมันกลับไปแบบเบิร์ดเอ๊ะหรือว่าเราอยู่ในช่วงไหนกันแน่นี่เออเฮ้ยเดจูเอ๊ะหรือหรืออยู่ในแบบเบิร์ดวะเฮ้ยเสร็จไปนานแล้วเนาะโอ้ย
<laughs> มันเยอะไงพี่พี่ทำอะไรมาเยอะมากไง
ใช่ใช่ใช่ถามว่าไงนะ
ใช่ไหมครับผม <laughs> รางวัลไทยประดิษฐ์ที่งาน Channel V Thailand Music Video Award ที่ได้รับอ่าเป็นไงบ้างครับกับความสำคัญของรางวัลนี้กับพี่ในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ด
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่โอเค คือคือพวกเราก็ดีใจกันคือการได้รับรางวัลเนี่ยดีใจอยู่แล้วนะครับแต่ว่า Channel V เห็นคุณค่าตรงนี้มากนะครับคำว่าไทยประดิษฐ์เนี่ยพวกเราก็ทำกันด้วยมือของพวกเราจริงๆ
ครับ อืม อืม
เหมือนเรื่องเมื่อก่อนนี้มีคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดช่วงหนึ่งที่เราชื่อใช้ชื่อว่า มันอยู่ในมือมนุษย์มือแรง
เอาโว้ยผมไปดูอยู่ชั้นสามผมอะ
เออนั่นแหละ มือก็คือคือมือคนไทยนั่นแหละอืมนั่นแหละคือ
ใช่อืม
มันคือคนไทยทั้งนั้นนะครับไม่ไม่ว่ามนุษย์งานตัวเล็กๆที่ตอกตะปู
เออ
เสิร์ฟน้ำหรือตัวดำๆที่อยู่ใต้เวทีที่ใครฝรั่งเขาเป็นแบบ
ครับ
กดนะให้หมุนอันนี้ก็มี
ตัวดำๆนี่พี่ทีมงานหรือพี่นกน้อยครับ
โอ้ยน้อยว่าคนเขาตบปากแตกเลยได้ไหมว่า นั่นแหละพี่น้อยก็มนุษย์งานเหมือนกันอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละครับคนนี้แหละประดิษฐ์ตัวจริง
อ่า ไทยประดิษฐ์เลยนะครับ
มาพวกเราภาคภูมิใจครับในฝีมือของพวกเรา
นะครับ อืมยี่สิบห้าปีของแบบเบิร์ดเบิร์ดจะมีมาให้เราได้ดูอีกไหมครับ
ชัวร์ป้าบเลยครับปีห้าห้าครับปีหน้าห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 ้านั่นแหละยี่สิบห้าปีห้าห้าห้าอืมครบยี่สิบห้าปียี่สิบห้าปี
อ่า ฮ่าฮ่า เออสองห้าฮ่าฮ่า
anniversary ห้าห้า
ครับผมเพราะว่าล่าสุดก็คือ Magic Memories อัศจรรย์แห่งความทรงจำสิ่งเหล่านี้คือ
อุ้ยเดจาวูอีกแล้ว
ความเป็นเราตลอดไปเป็นครั้งแรกที่พี่ไปเล่นที่ Impact Arena เมืองทองธานี
เออใช่ใช่ใช่
โอ้โหแต่หลายรอบมากโอ้โหน้ำพงน้ำพุพุ่งกันแบบเต็มไปหมด
โอ้ยสนุกมากคิดทีเลยทำไปได้ยังไงเยอะขนาดนั้นจริงนะจริงจริงจริงสนุกสนุกสนุก
นะ อ่ะอันนั้นคือแบบเบิร์ดเบิร์ดแต่ว่าพี่ก็ยังไม่หายไปไหนหลังจากนั้นก็กลับมากับคอนเสิร์ตแฟนซีแฟนซน
ครับ
ที่ชวนทุกคนเนี่ยนะครับมาแต่งชุดแฟนซีโอ้โห
มาแต่งกันโอ้โห
มันกันมากที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะยังไม่หมดครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนี่มนุษย์งานเหลือเกินหลังจากนั้น
บ้างานครับชาวบ้านเรียก
อ่าหลังจากนั้นแบบเบิร์ดเบิร์ดแล้วแฟนซีแฟนซนแล้วก็มาเอาเพลงของคนอื่นมาร้องอีก
ครับ อยากร้องเพลงของเขา
เออเขามีแต่คนอื่นเอาเพลงของพี่ไปร้องเยอะแยะแล้วคราวนี้เอาเพลงของคนอื่นมาร้องเลย
อืม คือมันคารามายทาปากไม่ได้ไงเพราะว่ามันคันปากมันถ้าเกิดเป็นเราร้องเราจะร้องไงหน้าอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาเป็น
คันใช่ไหมพี่อืม เออ
singing sing sing
Singing อ่า Singing
คือออกมาออกมาก่อนกันคิดถึง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะลืมกัน
อ่า
จะได้ไม่ลืมกัน
นี่เห็นไหมครับถึงแม้ว่ายังไงก็ตามเราไม่ได้ I am Siam ไม่ได้มาพูดคุยกันนานถึงสามปีแต่ว่าพี่เบิร์ดก็ยังมีผลงานมาให้พวกเราเนี่ยนะครับได้หายคิดถึงกันอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะครับโอเคและที่สำคัญล่าสุดครับเมื่อเดือนสิงหาคมครบรอบสิบสี่ปี
ครับ สองทีครับ
Channel V Thailand ของเราสดซิงซิงตอนนั้นเนี่ย I am Siam ของเราเป็นทำเป็นแบบพิเศษเลยรวบรวมความประทับใจที่เกี่ยวกับพี่เบิร์ด
อืม ใช่ใช่โอ้โหดีมากนี่ชอบชอบขอบคุณชนิดขอบคุณครับขอบคุณครับเราได้ดูในสิ่งที่เราไม่เคยได้ดูเลยพี่เบิร์ดอะ
ธงชัยแม็กอินไตเต็มเต็ม อ่า
เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยดูแล้วชื่นใจว่าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยโอ้โห ดีจังเลย
นะครับ
อืม
หลังจากนั้นยี่สิบสองสิงหาพี่ก็ phone in เข้ามาพูดคุยกับเรา วี เจ เลย
อืม
อวยพรวันเกิดให้กับพวกเราเลยแล้วก็ร้องเพลง
ใช่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยครับ
Happy Birthday ให้พวกเราด้วย เออ
จนรายการอื่นเขาเกลียดขี้หน้าเบิร์ดไปหมดแล้ว
ผมก็
ก็โทรอยู่เนี่ยใครพูดผิดพูดถูกก็โทรไปอยู่นั่นน่ะ
ไม่เกลียดหรอกพี่ เออนะ
หรือจุดธูปตลอดเวลาก็ไม่รู้
เป็นไงเป็นไงวันนั้นวันนั้นพี่เรา วี เจ ของเรามีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่า
ใช่ใช่ก็ say welcome หน้า
เดี๋ยวจะมีหน้าใหม่มาอีกแล้วพี่เนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเก็บตัวกันพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้ว
แล้วเอกทำไงอ่ะ
ฮะ
แล้วเอกทำไงอ่ะยังไงก็ต้องมีเอกนะครับเออ
ครับเดี๋ยวกันพี่ แกมมี่พอมีอะไรแนะนำไหม ส่งเสิร์ฟเลยพี่
ไม่เป็นไรของเรามันแท้แน่เทียว
เออ
อยู่ได้อยู่ได้
โอเคสาธุ
ถ้าไม่มีเอกอยู่เราก็ไม่โทรไป
อ่า
เอ อไอ้นิ่ม สอนรักยมของพี่
ทีนี้มาคราวนี้อย่างที่บอกว่าพี่กลับมาพร้อมกับชวนให้ทุกคนได้มาสนุกกันได้มาเต้นกันได้มาร้องกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม
อืม อาสาสนุกคร
อาสาสนุกนั่นัเองกับโครงการนี้นะฮะรายละเอียดของโครงการนี้ต่างๆจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันช่วงต่อไปเพราะตอนนี้เริ่มเปิดตัวโครงการกันไปแล้วโอ้โหผมขอบอกสมาชิกเพียบทั่วโลก
บอืม ครับ เฟสแรกเต็มแล้วครับ
เต็มแล้วอ๋อจะมีหลายเฟสพี่อ่ะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอาสาสนุกกันครับ